ดีค่ะสวัสดีในวันอันแสนดีงามนะคะ หนาวจับจิตจับใจนะคะ คนไกลไปตุ๊กเจโลนะคะ เจโลอยู่หน้า Center Station นะคะ เมืองโคโลน วันนี้ยังไม่มืดค่ะ อันนี้ก็มีกิจกรรมนะคะ ซันต้าใดๆทำอะไรกันก็ไม่รู้นะคะกับคริสต์มาสนี่แหละ เดี๋ยวจะพาไปดู ตลาดคริสต์มาสนะคะเธอ วันนี้ ยังมีแดดนะคะ จะพาไปที่เดิมกันที่พาไปวันก่อนนะคะ คือตลาดคริสต์มาสตรงวิหาร เคิร์นเนอร์โดมนะคะหนึ่งที่นะคะ แล้วอีกคลิปต่อไป จะไปกันตรงที่มีลานสเก็ตนะคะเจโรยังไม่ได้ไปนะว่าปีนี้มีลานสเก็ตเหมือนทุกปีหรือเปล่า แต่ปกติเนี่ยมีลานสเก็ตนะคะ อีกที่หนึ่งนะคะ ในคลิปต่อไป หวังว่าเพื่อนๆจะอยู่กับเจโรนะคะ ในคลิปนี้และคลิปถัดไปนะคะแล้วควรติดตามนิดนึงนะคะ จะขอบคุณมากเลย วันนี้ถือว่าอากาศไม่แย่นะคะ เพราะว่าฝนลง ฤดูหนาวเนี่ย ถ้าฝนไม่ลงก็คือว่าเยี่ยมแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าฝนลงเนี่ยทำให้ทุกอย่างเฉอะแฉะแล้วอากาศมันจะหนาวขึ้นมากนะคะ เห็นโรงแรมข้างหน้าไหมคะ ที่มีพวงดอกคริสต์มาสไฟ อันนี้ชื่อโรงแรม The Excelsior นะคะ Excelsior Hotel นะคะ เป็นโรงแรมที่หรูหราโรงแรมหนึ่งนะคะ อย่างศิลปินนักร้องดังๆลิกกี้มาตินมาดอนน่าเลดี้กาก้าอะไรเงี้ย มาก็จะพักโรงแรมนี้กันนะ เดินไปนิดนึงนะคะจะเดินเลียบพระวิหารเคิร์นโดมอยู่นะคะ แต่จะแพนกล้องไปให้โรงแรมดูโรงแรม Excelsior นี่ก่อนนะคะ ข้างนอกดูเล็กนะคะ แต่ข้างในเข้าแบบว่า โออานะคะเจโรคลิกเข้าไปนิดนึงแล้วนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ อยู่หน้าพระวิหารเคิร์นโดมแล้วเพื่อนๆที่เคยชมคลิปก่อนของเจโรนะคะ ก็น่าจะได้ชมกันแล้วบ้างนะคะ พระวิหารเคิร์นโดมนะคะ ความสวยงามนะคะ มากมายนะคะ สวยมากนะคะ สวยมากมายศิลปะโกธิกนะคะ สวยจับจิตจับใจนะคะ มันจะมีความศิลปะเดียวกันนะครับพระวิหารนอตเทอร์ดามที่ปารีสนะฮะแต่โดยส่วนตัวเนี่ย ถ้าให้เปรียบเทียบนะ เจโลก็ไม่อยากจะก้าวไม่ก้าวล่วงแต่ว่าถ้าให้เปรียบเทียบความชอบ ว่าโดยสายตานะคะ ว่าอันไหนใหญ่ยักษ์กว่าเลิศกว่า ก็ต้องให้เคิร์นโดมนะคะ ศิลปะแนวเดียวกันเลยนะคะ กับนอตเทอร์ดามปารีสนะคะ เดินต่อกันไปนะ แต่เจโรชอบที่นี่มากกว่าเจโรว่ามันเวอร์วังกว่ามันแบบ มันตาแตกกว่าเธอ ฉันก็ไม่รู้ยังไงนะฉันอยู่มานี่12 ปีแล้วฉันก็ตาแตกทุกครั้งที่เดินผ่านเธอก็คิดดูแล้วกันนะ อันนี้คือบาทหลวงนะคะคุณบาทหลวงเดินมา แบบว่าเผื่อใครเดินไปใส่หมวกหรือแต่งตัวไม่เหมาะสมบาทหลวงก็จะบอกนะคะว่าเธอ นั่นนี่นี่นั่นนะคะ หาถ่ายรูปหน่อยเถอะ หาถ่ายรูปกันก่อน ขอถ่ายรูปก่อนนะเธอ พอดีกล้องมันมีแบบว่าระบบแบบวิดีโออยู่แล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยนะ เราก็ วิดีโอไปเรื่อยๆนะคะ วันก่อนก็ดูกันไปแล้วเนาะตลาดคริสต์มาสอันเนี้ยแต่วันนั้นรู้สึกจะเป็นภาคกลางคืนนะแล้วคนแน่นมากนะคะอันนี้ก็ยังเป็นอันนี้ก็บ่ายสามครึ่งมั้งรู้สึกเนี่ยบ่ายสามครึ่งคนก็เริ่มมีเยอะแล้วนะคะแต่ยังไม่หนาแน่นหนาแน่นช่วง6 โมงเย็นนะคะเพราะว่าเลิกงานกันใดๆนะคะ นัดเพื่อนๆมาดื่มกลูไวน์กลูไวน์ก็คือ กลูไวน์คืออะไรวะ ไวน์ร้อนนะคะไวน์ร้อนเดี๋ยวจะพาไปชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตลาดก็จะมี ขนมขนมใดๆอันนี้จุด take photo นะคะ จุดนี้ต้องเสียตังค์ take photo ใบไม้เนี้ยเป็นใบไม้แห่งความโชคดีนะคะ ถ่ายรูปกัน อันนี้คือจุดถ่ายรูปนะใดๆเธอ คู่รักใดๆ ฉันก็ขอถ่ายรูป ต้นไม้ต้นอะไรไปละกันนะ อันนี้คือกลูไวน์นะคะ ไอ้นี่หนุ่มกลูไวน์ร้อน กลูไวน์ร้อนเธอ เดี๋ยวจะหามุมแบบว่า แอบถ่ายชาวบ้านชาวช่องไปด้วยนะ ขนมขนมนะ เดินกันไปนะคะเจโรจะไปจบตรง โดมต้นคริสต์มาสด้านในนะคะ แล้วขออนุญาตจบ ใน part ของคลิปนี้ไปก่อนนะคะ คือตรงเนี้ยบรรยากาศเขาสวยแล้วก็อยู่ติดกับพระวิหารเคิร์นเนอร์โดมนะคะเพราะความอลังของพระวิหารเคิร์นเนอร์โดมนี่ก็คือเกินต้านอยู่แล้วนะ ผู้ชายมองอะเขินจังเลยค่ะ สังเกตมาว่ามันจะมีแบบว่ารูปสัตว์เอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยตรงพระวิหารนะ ศิลปะโกธิกเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบว่า มีสัตว์ใดๆนะคะ เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เหมือนประมาณแบบว่า สัตว์ในตำนานอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวแปลกประหลาดนิดนึงอะไรเงี้ยหาใกล้ๆให้พาเพื่อนดูใกล้ๆ อันนี้ก็คือเขาดื่มกรูไวน์กันนะกรูไวน์จะขายกันเยอะมากนะคะ
You know this for a fact? Yes? It is, you know.
เดินกันไปต่อนะคะ เดินกันไป วันนี้ฉันสวยหรือไงเนี่ยคน ผู้มองจังฉันก็แต่งหน้าแน่นมากวันนี้ ไม่แน่นหรอกก็ติดขนตาเนาะ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูนะคะ บังเอิญกล้องของเจโรเนี่ยมันไม่สามารถ กลับด้านได้นะ จะกลับถ้ากลับได้เหมือนตอนไลฟ์ได้ไงจะ ไลฟ์ให้ดูหนังหน้าละ อันนี้คือโดมนะคะกลางคืนจะสวยมากตรงนี้เพราะ จะมีไฟนะคะสวย นี่นะคะพี่วิหารเคิร์นโดม เดี๋ยวจะไปอีกหน่อยนะคะแล้วจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอหาอะไรกินก่อน มีตลาดที่ว่าที่มี ice skating อ่ะอันนั้นคือเรียกว่าตลาดฮอยหมานะคะอยู่แถวโอทาวนะคะ ก็เดินไปต่อจากนี้ได้เลยนะคะ อันนั้นอาจจะมี ถ้าเป็นแบบสมัยแบบปีที่แล้วอะไรเงี้ยทุกๆปีอะนะมันจะมีร้าน grill อยู่ร้านนึงเป็นแบบแนวสเต็ก grill หมู grill ไก่ grill อะไรเงี้ยอร่อยมากนะคะ อันนี้ยืนกันนะคะยืน กันใดๆอันนี้คือชูโรสอย่างที่คุณสองคนกินอยู่คือชูโรสก็คือ ปาท่องโก๋สเปนนะคะ เจโรกินไปแล้วเมื่อวานที่เมืองฮัมบวร์กนะคะ โอเคนะคะชมกันแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ ขอไปถ่ายคลิปอะไรเก๋ๆก่อนนะคะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ